สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม LungBoy the gardener อีกแล้วนะครับ วันนี้ เราจะมา ขยายพันธุ์ ต้นเสน่ห์จันทร์แดงนะครับโดยวิธีการชำข้อนะครับ นี่ครับ วิธีการจะเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับ ครับอันดับแรกนะครับ ต้นเสน่ห์จันทร์แดงที่เราได้มานะครับ เราก็มาทำการ ตัดแต่งใบเสียออกก่อนนะครับใบที่เราจะไม่เอา การชำข้อนะครับเราจะเอาแค่บริเวณส่วนท่อนตรงนี้นะครับ ส่วนยอดนี้เราจะ ยกยอดเอาไปปลูกต่อนะครับ วิธีการจะยกยอดไปปลูกต่อนะครับ เราก็มีรากติดนะครับประมาณ เนี่ยครับประมาณ2เส้นถึง3เส้น เราก็เลือกข้อบริเวณนี้แล้วก็ มีดตัดไปเลยครับ เนี่ยครับ ส่วนอันนี้เราก็จะเอาไป ปลูกได้ต่อนะครับ ครับ นี่คือท่อนพันธุ์ที่เราได้มาแล้วนะครับเราจะทำการ ตัดรากนะครับแล้วก็เลาะกาบใบออกให้หมดก่อนนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการมองเห็นนะครับ หลังจากที่เรา ตัดรากแล้วลอกกาบออกนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับจะมีตานะครับ ของต้นเสน่ห์จันทร์ นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับเราจะมาชำ โดยวิธีการตัดนะครับเราจะ ดูที่ตานะครับแล้วเราจะตัดเอาส่วนนี้ครับมาชำนะครับ ก็คือเนี่ยครับเราสังเกตเราก็จะใช้มีดนะครับ ตัด นี่นะครับตาอยู่ตรงนี้ เราจะตัดให้ได้มากที่สุดคือเราจะตัดทะแยงนะครับตัดไขว้กัน นะครับ นี่ครับ นี่นะครับเห็นตานะครับตัด ไล่ดูตา อันนี้ตานี่ปึ๊บ นะครับ นี่นะครับตา เราก็ไล่ตัดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ เราจะใช้ครับ1ตาต่อ1ข้อชิ้นส่วนนะครับ หลังจาก ตัดเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้ ปูนแดงนะครับป้ายแผล จากนี้เราก็ รอสักพักนะครับให้ ปูนแดงเขาแห้งหน่อย ครับ หลังจากที่ปูนแดงแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการชำกันนะครับ โดยชำในตะกร้านะครับวัสดุชำวันนี้จะเป็น ขุยมะพร้าวนะครับที่แช่น้ำไว้แล้วนะครับ นี่นะครับ ใส่ให้มีความหนาพอประมาณนะครับ และหลังจากนั้นนะครับต่อขั้นตอนการชำก็คือเราจะเอาด้านที่มีตานะครับ เอา ลงฝังลงไปในวัสดุนะครับ เพื่อให้เวลาเขาแทงรากหรือแทงยอดนะครับจะได้ลงไปในดินก่อนนะครับ มันจะได้ปรับตัวง่ายนะครับ จะได้โตไวขึ้น ขั้นตอนนะครับก็คือเอามือนะครับ ทำให้ แหวกวัสดุปลูกนะครับให้เป็นรูนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เอา ชิ้นส่วนนะครับ ปักลงไปครับ นะครับค่อยๆวางลงไปนี่นะครับ ส่วนที่มีตานะครับลง ชิ้นส่วนนะครับของต้นเสน่ห์จันทร์ที่ชำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับชำแล้วก็แค่วางไว้นะครับเอาด้านของตานะครับวางไว้เฉยๆเลย ปักลงไปนิดหน่อยให้พอจม หลังจากนี้นะครับเราก็จะไปวางไว้ในที่ร่ม นะครับแล้วก็รดน้ำครับ วันละครั้ง เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนอากาศแห้งมากๆนะครับก็รดเช้าเย็นได้นะครับ ครับและนี่ก็คือต้นเสน่ห์จันทร์นะครับที่เพิ่งเราได้ทำการหั่นไปเมื่อกี้นะครับ นี่ครับส่วนยอดเราก็เอามาปลูกนะครับ ในกระถางต่อนะครับ แล้วก็เราต้องหล่อน้ำไว้นะครับเพื่อการเขาเหี่ยวนะครับ ให้เขาฟื้นตัวเร็วขึ้น ไว้ประมาณสักอาทิตย์ถึง2 อาทิตย์นะครับ เดี๋ยวเขาก็ตั้งตัวได้ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนที่เราชำไว้นะครับ เราจะรดน้ำเสร็จเราก็รดวันละครั้งนะครับ เดี๋ยวสักประมาณ1 เดือนนะครับก็จะมี หน่อนะครับเริ่มแทงขึ้นมา เราก็เลี้ยงจน ต้นเขามีประมาณ3 ถึง 4 ใบนะครับแล้วเราก็ย้ายนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อนะครับ ครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ